สำหรับผู้หญิงนะคะ ในเรื่องของสุขภาพหรือว่าระบบสมดุลฮอร์โมนภายในถือว่าเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นเข้าสู่วัยสาวแรกรุ่นนะคะสำหรับใครก็ตามที่เพิ่งเริ่มต้นมีประจำเดือนนะคะ จนยาวไปถึงคนที่กำลังเข้าสู่ภาวะวัยทองหรือภาวะของการหมดประจำเดือนแล้วนั่นเอง เรื่องของฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้ เพราะว่าเป็นตัวกำหนดนะคะในหลาย ๆ เรื่องที่เราสามารถเห็นกันได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผิวพรรณนะคะ ในเรื่องของระบบการไหลเวียนเลือดนะคะ ในเรื่องของช่องคลอดนะคะ หรือว่าในเรื่องของระบบประจำเดือนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของฮอร์โมนถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ ฉันขอแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ดูแลในเรื่องของผู้หญิงโดยเฉพาะเลยค่ะ ได้แก่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลิก คืนความสุขภายในให้ความสาวภายนอกนะคะ คลิกเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่รวบรวมสารสกัดจากธรรมชาติ ที่ช่วยดูแลผู้หญิงทั้งในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมน ดูแลในเรื่องของผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสนะคะ คืนความสมดุลภายใน แล้วก็ส่งผลในเรื่องของภายนอกที่สวยขึ้นเปล่งปลั่ง แล้วก็มีความเป็นผู้หญิงที่ชัดเจนมากขึ้นนั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ ใครบ้างที่ควรทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลิก ฉันแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลิกนะคะสำหรับสุภาพสตรีที่เริ่มต้นมีประจำเดือนนะคะ จนถึงสตรีวัยทองเลยกันเลยทีเดียว เพราะว่าในเรื่องของสมดุลฮอร์โมนถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะสำหรับผู้หญิงที่ตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือนเป็นต้นไป นอกจากนี้เรายังแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลิกนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการดังต่อไปนี้ค่ะ 1. มีปัญหาในเรื่องของการปวดท้องประจำเดือนบ่อยๆ ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของการเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์ ช่องคลอดแห้งนะคะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของภาวะวัยทองนะคะ มีอาการร้อนวูบวาบนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยสบายตัว ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของอาการตกขาวนะคะ เป็นปัญหาที่ค่อนข้างสร้างความหนักใจให้ผู้หญิงหลายๆคนเลยทีเดียว รวมถึงภาวะหรือว่าอาการข้างเคียงเวลาที่เข้าสู่วัยทอง เช่น การนอนไม่หลับนะคะ ความเครียดหรือว่าในเรื่องของผิวพรรณที่หย่อนคล้อยลงไป คนที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระนะคะ มีปัญหาในเรื่องของผิวพรรณไม่เปล่งปลั่งสดใส เนื่องจากฮอร์โมนเอสโตรเจน หรือว่าฮอร์โมนเพศหญิงลดลงก็ส่งผลกับผิวด้วยนั่นเองนะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลิกนะคะ ใช้ในส่วนของคอนเซปต์ในเรื่องของการหยุดทุกความเสื่อมด้วยนวัตกรรมไบโอไฟโตเอสโตรเจนนะคะ ซึ่งเข้ามาช่วยในเรื่องของความฟิตกระชับนะคะของระบบช่องคลอดหรือว่าระบบภายใน รวมถึงผิวพรรณที่เปล่งปลั่งสดใสขึ้น ระบบเลือดไหลเวียนดีขึ้นนะคะ ก็ส่งผลให้ระบบประจำเดือนมาปกติมากขึ้นด้วยนั่นเอง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลิกนะคะ มีส่วนช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนเพศภายในร่างกายให้ทำงานปกติมากขึ้นนะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเราๆที่ยังมีประจำเดือนอยู่เนี่ย การที่สมดุลของฮอร์โมนเพศเนี่ยเกิดความสมดุลดีนะคะ ก็จะทำให้ในส่วนของระบบประจำเดือนมาปกตินะคะ ในส่วนของเขาเรียกว่าเลือดลมไหลเวียนดีก็ส่งผลต่อผิวพรรณที่เปล่งปลั่งสดใส นะคะ มีรูปร่างมีเชฟนะคะ แล้วก็ดูมีความเป็นผู้หญิงมากยิ่งขึ้น ส่วนสำหรับสตรีวัยทองนะคะ ที่หมดประจำเดือนแล้ว นั่นหมายความว่าการผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงแล้ว หรือว่าหยุดผลิตแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเกิดอาการข้างเคียงเวลาเป็นวัยทอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาวะทางอารมณ์ที่เปลี่ยนไป ในเรื่องของร่างกายที่ปรับสมดุลไม่ได้ มีอาการร้อนวูบวาบ นอนไม่หลับนะคะ ตื่นเช้าพักผ่อนไม่เพียงพอ ผิวพรรณก็จะดูไม่ชุ่มชื้นเกิดริ้วรอยได้ง่าย ในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลิกนะคะ เราใช้ในส่วนของสารสกัดจากธรรมชาติที่ดูแลในเรื่องของฮอร์โมนถึง2ตัวด้วยกัน ตัวแรกก็คือโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะ ตัวนี้นี่ก็จะออกฤทธิ์มีสารที่ออกฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวพรรณกระจ่างสดใส แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยลดอาการปวดท้องประจำเดือน ลดอาการร้อนวูบวาบนะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องช่องคลอดแห้งตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ช่วยเพิ่มน้ำหล่อลื่นให้ดีมากขึ้น แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนเพศได้ดีนะคะ สารสกัดอีกหนึ่งตัวที่ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงก็เป็นสารสกัดจากลูกซักนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีสารที่เป็นตัวใกล้เคียงนะคะ เป็นสารประเภทไฟโตเอสโตรเจนตัวหนึ่งเช่นกันค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิง แล้วก็ช่วยลดอารมณ์แปรปรวน หรือว่าอาการต่างๆสำหรับผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนแล้ว รวมถึงช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือนนะคะ แล้วก็สารสกัดจากลูกซักเนี่ยจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการขยายเต้านมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลิกนะคะ ช่วงแรกๆเลยเนี่ยก็จะมีความรู้สึกที่ชัดมากนะคะ ในเรื่องของการทำให้เรามีความรู้สึกว่าหน้าอกเราเนี่ยเหมือนขยายขึ้นนะคะ รู้สึกว่าหน้าอกก็จะมีการขยายแล้วก็ดูเป็นส่วนเป็นทรงมากขึ้น สำหรับผู้หญิงท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของฮอร์โมนเพศหญิงเยอะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยปรับสมดุล เพราะว่าอาหารเสริมที่ดูแลในเรื่องของผู้หญิงหลายๆตัวเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิง แต่ว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลิกจะมีความแตกต่างตรงที่เราใช้ในเรื่องของการ rebalance ฮอร์โมนนะคะ หรือว่าเป็นตัวที่ช่วยปรับสมดุล ใครที่มีฮอร์โมนเพศหญิงมากเกินไปก็ช่วยปรับลดให้มันสมดุลมากขึ้น สำหรับท่านใดที่มีฮอร์โมนเพศหญิงน้อยนะคะ เช่นคนที่ผู้หญิงที่มี ขนตามร่างกายเยอะนะคะ ผู้หญิงที่หน้าอกเล็กหรือว่าสรีระเนี่ยจะออกจะไปทางโซนผู้ชายซะมากกว่านะคะ ผิวมีความหยาบรูขุมขนกว้างหรือมีใบหน้าที่มันนะคะ ก็จะจัดว่าเป็นผู้หญิงที่มีฮอร์โมนเพศชายค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลิกก็จะมีสารสกัดทั้ง2ตัวนะคะ ทั้งโปรตีนจากถั่วเหลืองแล้วก็สารสกัดจากลูกซักนี่แหละ เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการปรับ สมดุลฮอร์โมนเพศหญิงให้โอเคมากขึ้น นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลิก ยังเน้นในเรื่องของการใส่สารสกัดสำคัญนะคะ ใส่สารอาหารสำคัญที่ช่วยทำให้ผิวพรรณเรียบเนียนขาวใสแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยมากขึ้น รวมทั้งช่วยให้ระบบเลือดไหลเวียนดีมากขึ้น ผิวพรรณก็จะเปล่งปลั่งสดใสมากขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสารสกัดจากทับทิมนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นสายพันธุ์จากประเทศสเปนนะคะ ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยนะคะ แล้วก็ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวด้วย หรือจะรวมไปถึง Hydrolyzed Fish Collagen Tripeptide นะคะ ตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพผิว แล้วก็ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น แล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย นอกจากนี้นะคะ ยังมีส่วนผสมของกรดอัลฟาไลโปอิกนะคะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวพรรณดูสุขภาพดีแล้วก็สดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงสารสกัดจากไลโคปีน เป็นตัวที่เป็นสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะ เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งผิวหนังด้วย รวมถึงการทำให้ผิวพรรณมีระบบไหลเวียนเลือดที่ดีนะคะ มีเลือดฝาดแล้วก็ดูผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศส โคเอนไซม์ Q10 นะคะ แล้วก็ในส่วนของสารสกัดจาก Acerola Cherry ซึ่งทั้งหมดก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก แล้วก็ช่วยในเรื่องของการดูแลผิวด้วยเช่นกัน ถือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลิกนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เหมาะสำหรับผู้หญิง แล้วก็เราแนะนำสำหรับผู้หญิงตั้งแต่วัยแรกรุ่นจนถึงวัยหมดประจำเดือนแล้ว วิธีการทานง่ายๆ ในช่วง 15 วันแรกนะคะ ชนแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลิกวันละ 2 เม็ดก่อนนอน หลังจากนั้นแล้วนะคะ ก็สามารถปรับลดลงมาทานวันละ 1 เม็ดก่อนนอนได้ ก็จะเป็นการดูแลในเรื่องของฮอร์โมน ดูแลในเรื่องของผิวพรรณ ซึ่งสามารถตอบโจทย์สำหรับผู้หญิงได้แบบครบเลยค่ะ